ค่ะ
ค่ะก็น้องป๊อบบ่
อ่า
ค่ะ
สาวกาฬสินธุ์มาไกลได้มื้อนี้
ค่ะ
มาหยังก็ค่ะมื้อเช้านี่
อันมื้อเช้านี้ตั้งใจสิมาออกรถค่ะก็เลย
โอ
อืม้
ก็มีข่าวดีอยู่นั่นละ ก็เลยอุบไว้ในใจค่ะก็เลยพากันไป
อืม
เต็นท์รถเรียบร้อยแล้วก็ได้มาเรียบร้อยแล้วจ้ะ
โอ
โอ
อ่า
้
้
ค่ะดีใจดีใจ
แตกแล้วดิ
ไม่หยัง
เอ๊ะ
แตกแล้ว
แตกเอาคือแตกไว้แท้
แตกแล้ว
เอา เซ็นสัญญามือนี้ป้ายทะเบียนรถมือนี้แตกค่าน้อยมือนี้
อ้าว
โอ
ส้ร้างว่าแต่ ทะเบียนรถแตกไปแล้ว
แมนค่ะ
ป๊าดติโทมาหาปูหายายแห่งสิบ่ แตกรัฐบาลไทยบ่บัดนี้
แต่ก็ได้มาแล้วจ้าวันนี้อยู่บ้านเบิกทรัพย์ค่ะ เดินทางมาเรียบร้อยแล้ว
นานมาฮอดคือได้เลขไว้แท้บุนี่พี่น้อง
เอางวดเบิ่งหนึ่งปูไห่มาค่ะงวดนี้สิบ่ตามได้จังใดก็เลยตามมาลองเบิง
อื
มาฟังเบิงว่าปูนี่สิเลียโตนบ่สาวกาฬสินธุ์นี่ปูนี่
ม โอ
ฝันจัง้ไดก่อค่ะก่อนจะมา
โอ้โหเรื่องฝันเนาะ
จ้าเมื่อกี้เห็นเว้าให้ฟังอยู่
ป๊อปอายฝันว่าป๊อปอายมีโอกาสได้เดินทางมา
อืม เอา
วังใหญ่ๆสีขาว
อืม
ขนลุก
อืม
ว่าที่นี่พ่อมาหอดแล้ว มียูทูบเบอร์หลายๆท่าน
อืม
เอิ้นให้เขามา หนึ่งในนั้น ก็มีบ้านเบิกทรัพย์เอิ้นเข้าไปกับเจ๊ตู่
อืม
พารวย
อืม
แล้วก็เอิ้นไป เอาบักส้มนี่หอบให้ป้าบายสาวกาฬสินธุ์นี่กลับไปกินอยู่บ้าน
อืม
โอ
บาดที่นี่
อืม้
ทางเขามาว่ามันลึกลับซับซ้อนเด้แต่ว่าเขามาแล้วมันเป็นวัง
อืม อืม
เอา
ลึกลับซับซ้อน
แมนบ่เอา
แม่นเด้อ
ขี่รถเขามานั่นคนเที่ยงลูกอีกแล้ว
อ้าวแม่
มันลึกลับอีหลีทางเขามา
อัน ขี่มันสิเป็นป่าแล้วตอนในฝันนั่นเจ๊ตู่บอกว่าเขามามันสิเป็นป่าดอกแล้วแล้วมึงสิเห็นดอกว่าซั่นก็เลยขี่รถเขามาพ่อเขามาแล้ว มีแม่ยิ่งผู้หนึ่งผู้บักงามออกไปหับ
อืม
ออกเพิ่นออกไปหับเด้แล้วเพิ่นก็ขี่รถว่าอันขี่รถอันจักรยานสมัยเก่านำหนา
อื
ใส่ผ้าซิ่น
ม อืมคนโบี่ราณ
ข ปั่นออกมามาฮอดแล้ว ก็เป็นว่างเลยเป็นว่างสีขาวๆแล้วก็ย่างมาหาเพิ่นแล้วเพิ่นก็บอกว่า เขามาพี่เขามากินข้าวก่อนเพิ่นเอิ้นไปปกติถ้าฝันว่าได้กินข้าวหรือว่ามีผู้เฒ่าให้ของหรือว่ามีหยังต้องมีอะไรมาอยู่แล้วจังซี่น่ะนะ
ต้องได้ต้องได้
แม่น
ได้โชค
แล้วรอบนี้คือได้บักส้ม
อืม
ได้จาก หลายๆท่าน เพิ่นเอาให้
อืม
คือบักสมไหว้ปู่แม่นบ่จ้ะที่เพิ่นเอาให้ บักสมไหว้
คือเพิ่นบวงสรวงแหมบ่
บ่
โอ้
รู้ว่าเพิ่นบวงสรวงอีหยัง
อืม
บวงสรวง
แล้วบัดที่นี่คือเพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยแล้วเพิ่นเลยเป็นช่วงให้คนไปหยิบเอาแต่เฮาบ่กล้าไปหยิบเอาบัดที่นี่หมู่อันแม่ๆเพิ่นก็เลยเอามาให้จังซี่หั้นนะ
อืม บ่
เรา
แล้วมื้อนี้มาหาปู่นี่มาจั่งใดมาขอเพิ่นให้อิหยังให้ประสบความสำเร็จหรือว่ามาขอแบบใดจ้ะ
มาขอสู่ทาง
มาขอสู่ทาง
ขอสุดทางเนี่ย
เอาทุกอย่าง
ขอสุดทาง
เอายอดวิวเอาความปังเอาความดัง เสริมบารมีเรียกทรัพย์เอามหานิยมเอาเสน่ห์มหานิยมเมตตา
เบิดแล้วล่ะอยู่ใน
หมดแล้ว
เอาเบิดทุกอย่าง
นี่เบิดแล้ว
บ่ได้ขอหยังดอกเกดำเจ้าป๊อปอายสาวกาฬสินธุ์เอาไปหมดแล้ว
เอาไป
มื้อนี้ปู่เพิ่นสิเอ็นดูป๊อปอายเด้เพราะว่ามื้อนี้ป๊อปอายก็ปล่อยอีกแล้วนี่
บ่
จุดธูปแล้วบ่
แม่น
โอ้
จ้า
ป๊อปอายจุดธูปแล้วปล่อยแล้วเด้มื้อนี้
ค่ะ
จุดธูปแล้วเป็นเลขไง
บ่
แม่น
เลขไล่วัน
อันนี้ขอเลขหยังนี่ค่ะ จุดธูปนี่
อันนี้ขอรัฐบาลไทยซะค่ะนี่ขอปู่แล้วเว้าเรียบร้อยแล้วขอ
อ
บ่
รัฐบาลืไทย
ม
บ่
ค่ะ
เพราะว่า ได้มาปานนี้แล้วเนาะก็
เอาเลขใหญ่โหลดเนาะ
สิ แม่นให้แตกให้แตกบึ้มไปโลดประเทศไทยให้จื้อได้ป๊อปอายสาวกาฬสินธุ์นี่ให้จื้อได้
แตกบึ้ม
แม่น
คักคักพี่น้อง
นี่ ขอปู่แล้วปู่สิให้อยู่ปู่เอ็นดูอยู่
ค่ะ ตัวใดค่ะ
640
โอ้
640
ใช่
640
640กลับหัวนำบ่
หุย6กับเก้าตัวเดียวกันผู้ใดบ่กลับเซ้ยค่ะสิบอกให้เลย
เออ
หลายเคสมากค่ะ
940
เชยมาก
แม่น
640 940
ใครไม่กลับ
4กับเก้ากับตัวเดียวกันคือเก่า6กับเก้ากับตัวเดียวกัน0ก็ยังเป็น0คือเก่า
ค่ะ
โปรดใช้วิจารณญาณค่ะผู้ใดมักก็ตามป๊อบอายได้เด้อแต่ว่าคันผู้ใดบ่มักก็อย่าด่าป๊อบอายหลายป๊อบอายอยากอายอยู่ ตามนั่นล่ะค่ะ
ไม่ได้อะไรอยากอายตีว่าได้เครียด
ค่ะ
เอาโชว์ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่เอาโชว์ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่นี่
เด้อยากอาย เอาโซ่นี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 ่เอานี่โลดนี่จังโตไง
โอ้พี่น้องมักนำก็จัดเด้อจ้าเด้อจ้า
รับให้พร้อม
ค่ะแคปหน้าจอค่ะ
งามอยู่แล้วเนาะเป็นครั้งแรกที่ได้มาเนาะค่ะเนาะ
เลข ก็งามอยู่เด้นะ
สาวป๊อปอาย สาวกาฬสินธุ์
เลขผู้หายนะเด้อค่ะ
มาข้างๆนี้เลยครับเด้อ
ถือกันได้ไปออกรถแม่นบ่น้องป๊อบ
หัน
เออ
โอ้ยถือจนได้ออกรถ
สาธุ
โถ
ได้ออกรถนี่นะไม่ธรรมดา
ถือจนได้
ทะเบียนรถ
ออกรถเนาะ
นะครับผม
ก็สวยเนาะ
ค่ะน้องป๊อปอาย
ออกไปแล้วนะครับ FC
คำว่าป๊อปอายคือสิบ่อายดอกค่ะเบิ่งทรง
ทะเบียน เอา อันเขียนทะเบียนรถให้แน่ป๊อปปี้เขียนทะเบียนรถให้ป๊อปอายแน่
ทะเบียนรถอะไรครับรถทะเบียนรถใหม่นะครับ
เอาป๊อปปี้ก็ป๊อปไอ
ทะเบียนรถ
มาเขียนทะเบียนรถให้แน่เอาออกมาเขียนทะเบียนรถจักบาทแน่ฮะเทียนนั่น
อืม
เนี่ยพุ่นได้ให้ป๊อปปี้เขียน
ที่สองค่ะ
คันที่สองแล้วนะครับ
ตอนที่สองโอ
โอ้ค่ะ
้ บ่ธรรมดากันที่สองพี่น้อง
ถูกเลขจนได้ออกรถ
คันเก่าก็ยังไม่พังเลยออกคันใหม่แล้ว
เออ
โอ้ยค่ะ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 
คนสีรวยกับซอยบ่ได้ค่ะ
โอ้
ตัวใดก็ค่ะจุดธูปได้ตัวไหนนะ
ลูกหลานปู่ย่า
จุดธูปได้ใช่ไหมคะ640
640
640
940นำแน่
แต่ว่าก็ต้องอย่าลืมเด้ว่า96 9กับ6มาด้วยกันเสมอ
โอ้
640 940
640 940เนาะ
เป็นได้สองอย่าง
เอ้า
กับแม่น
เจ้าจุดธูปได้ตัวเดียวกันกับทะเบียนรถเจ้าตีป๊
เอาทะเบียนรถหยังลืมถาม
เอา
1294
1294
โอ้
ได้ไปซื้อรถมาใหม่ก็เลยบ่ฮู้ว่าป้ายทะเบียนรถเจ้าของอันใด
โอ้1294เอา
ตัวอักษรบ่
ตัวอักษร
อันนี้ไม่หยัง
ขีดออก
ตัวอักษร
เขียนลงทำไม
ป๊อปปี้เขียน
ก็ต้องเอาให้มันหมด
เอาเบิดเบิดเนี่ย
เอาเมดคักเมดเนี่ย
อยากให้เพิ่นฮู้เนาะ
1294ใช่ไหมครับ
1294เอาจุดธูปก็ได้94เนาะค่ะเนาะคันแม่นนับจาก6เป็น9แม่นบ่ค่ะ
โอ้
เอาคือเหมาะเจาะแท้แต่ว่าที่แน่ๆมื้อนี้ห้าน้อยของป๊อปอายออกไปแล้ว60
คนสิปังซอยบ่ได้เด้อ
แม่นล่างออก60ไปแล้ว
อาจารย์นอตตี้ก็อาจารย์นอตตี้เถอะค่ะ
อืม
เพิ่นสิให้อยู่
มักตัวใดล่ะค่ะบัดนี้
เสียงดัง ฟังสัตว์
มัก
แซงทางโค้ง
ถ้าป๊อปอายชอบป๊อปอายก็ชอบ690
690
690นะคะ
แม่นป้ายทะเบียนรถที่ขี่มาออกรถมื้อนี้ก็ตกเสีย3689
บ่มีในหันบัดนี้
ท้ายดากรถตกเสีย
บ่
แม่น
ในหันมีบ่สิเขียนไว้บ่เก่า
บ่ได้เขียนไว้ เพราะว่ามันของก็ตกของก็ไปแจ้งความ
โอ้เขียนไว้ในเป็นหยังทะเบียนรถ
สิเขียนไว้บ่
ตก
เอาเลขมากก็เลข
ไปว่า
มันตกเลขท้ายเด้
ล่วงเหรอ
แม่น
ตกมันล่วงเหรออันนี้ชอบส่วนตัวใช่ไหมครับ
690
ชอบส่วนตัวนะครับ FC
6กับ9ตัวเดียวกัน
6กับ9ตัวเดียวกันฟาดบึ้ม
เป็นทะเบียนรถบ่คะ
อันนี้สิเป็นเลขปูจุดที่ชอบส่วนตัวแต่ว่าป้ายทะเบียนรถคันนี้นั่น3689แต่ว่าตัวที่ไปออกมานั่น1294
แต่ตัวน้องป๊อบเองคือมัก690
แม่นค่ะ
คือชอบที่สุด690รัฐ